ครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย พ่อ ใหญ่ อ้วนคนผู้ฮ้ายขี้โผ่ใหญ่ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่เอานกเขาชวานะครับ ตัวที่เคยได้เชลยมื้อนั้นล่ะครับ เอามาขึ้น มื้อนี้มาขึ้นหลังบ้านครับ นี่ครับ ขึ้นทางหลังบ้าน เบื้องหลังบ้านพ่อ ใหญ่ อ้วน นี่บ้านพักคนงาน นี่ครับ นี่บ้านพักคนงานเด้ครับ หลังบ้าน ดิสโต ก็เอามาขึ้นไว้แต่เช้าแล้วครับ นี่ติดแล้วครับ เห็นเงียบๆ ไปก็เลยลองย่างมาเบิ่ง ติดแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งเด้อครับเด้อ พ่อ ใหญ่ อ้วนสิเอาลงมาให้เบิ่ง ติดแล้วครับ นี่เชลยตัวที่สองของเขาชวาของพ่อ ใหญ่ อ้วนนะครับเนาะ ขึ้นบ่กี่มื้อครับ ลองบ่กี่มื้อ เนี่ยครับ ติดแล้วครับ อันนี้ตัวที่สองนะครับเนาะ ลาวกับหมานอยู่คือกัน จักเสียงกับบ่ฮู้เด้ครับ เสียงบ่ได้ฟัง จักเสียงเป็นจั่งใด นกตัวนี้เด้ครับ กับบ่ฮู้คือกัน ก็คือสิเสียงดีอยู่ดอก เพราะว่าได้ยินเสียงก๊อกก๊อกก๊อกอยู่แถวข้างหลังนี่ เดี๋ยวก็สิเอาออกนะครับเนาะ เอาแล้วก็สิเอาขึ้นไว้หม่องเก่านี่แหละครับ เอาขึ้นไว้ตรงเก่า เดี๋ยวใส่น้ำจักหน่อยแล้วขึ้นไว้ เพนียดนี่ก็หมานบ่หยอกเด้ครับ ใบไม้ปลอมครับ ใส่ใบไม้ปลอม มันก็เข้าอยู่นะครับ สวยอยู่ครับ สวยอยู่ จักสิตัวผู้ตัวแม่ดอก เดี๋ยวขอถ่ายรูปซะก่อนบาดนี้ อย่าดิ้น อย่าดิ้นลูก อย่าดิ้น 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 ดิ้นก็ออกบ่ได้ดอก มันเข้าคอแล้วนะครับ เบิ่งเด้อครับเด้อ ครับ เจอกันใหม่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็สิเอาขึ้นหม่องเก่านี่แหละครับ ลองเบิ่งว่าหาเทื่อมันได้ ขึ้นไปอีกนะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ